มาครับสวัสดีครับมาดูตะกร้อ คู่แรกนะครับในการไลฟ์สดวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่สนามสรรพวุฒิบางนานะครับ ฝั่งนี้นะครับป๋าโรจน์จับคู่กับผู้กองนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเหลือเฟือนะครับจับคู่กับ เอกชิโร่นะครับ เอกแรกข้ามหัวแปรนะ กับผู้กองนะครับ เพื่อเปิดหัว เหลือเฟือยกเข้ามา สี่ต่อเจ็ดครับตามไปสามแต้มครับชิโร่และเหลือเฟือครับ ชิโร่เปิด เหลือยกซ้ายสวยครับ ปฏิเกียวไม่อยู่ครับ เอาครับเสร็จเรียบร้อยครับตั้งกล้องเรียบร้อยครับชมกันเต็มอิ่มนะครับ ไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดเวลาเลิกนะครับ ฝากกดติดตามเพจตะกร้อสู้จริงร้ายมากทาง YouTube ด้วยนะครับผม ถ้าถ้าชอบดูตะกร้อครับติดตามไว้ไม่ผิดหวังนะครับ เราไลฟ์สดให้ดู เกือบทุกวันนะครับ เอาผู้กองลากเองครับ มองดีครับรุ่นนี้ครับผู้กองอำนาจครับ เจ็ดต่อสี่ครับผู้กองได้เสิร์ฟครับ เอาชิโร่เปิดหัว เดี๋ยวยกมาสวยครับ มองติดเกี่ยวครับชิโร่ครับ เอาครับมองดีครับผู้กองครับ ขึ้นนำแปดต่อสี่ครับ ผู้กองอำนาจ รองอำนาจนะครับและป๋าโรจน์นะครับ แปดต่อสี่ครับ กองเสิร์ฟครับ อย่าไหลเข้ามาครับ ชิโร่ยอดครับผู้กองเกี่ยวรองเท้ายกเข้าไปครับ โมงดีครับผู้กองครับขยับไปเป็นเก้าต่อสี่ครับ
เดี๋ยวเห็นมาเนี่ยเขาหยอดเงี้ยมากเลย คนขอนแก่นเลย นี่คนขอนแก่นเนี่ย มาเมียเรามาเนี่ยอุ่นเหนือด้วยกัน
เก้าต่อสี่ครับผู้กองได้เสิร์ฟครับ เอาลงไปครับ ชิโร่เปิดหัว เหลือเฟือไหลเข้ามาครับ มาตีเกี่ยวป๋าโรจน์ครับแก้ไขไปครับโอ้โหครับ เกี่ยวเต็มเท้าหลังเท้าเลยครับ
เออก็บอกว่าเป็นคนแน่ เป็นคนแน่
สกอร์ที่สี่ต่อเก้านะครับ เอกชิโร่ได้เสิร์ฟครับ อามองตีเกียวไม่อยู่ครับ
แต่ว่า เมื่อวานเขาไปคุมมัน
อ่าปารถเกี่ยวไม่อยู่ครับตรงนี้ครับ เป็นการแลกข้ามหัวแปรนะครับรองอำนาจนะครับแลกข้ามกับ ชิโร่นะครับข้ามหัวแปรนะครับ ตัวยกฝั่งนู้นเป็นเหลือเฟือนะครับ ฝั่งนี้เป็นป๋าโรดแปดริ้วนะครับ ผู้กองลากยังไม่ออกครับ ขยับมาเป็นห้าต่อเก้าครับ เหลือเฟือและเอกชิโร่ครับ
โอ้ยสิเลย ย่างคนตกได้กับตีองลงองลงมา เงายังผัดย่างเตะกับน้องคือหัวตีเงาตีเงาเขาจะบอกว่าไอ้ว่าก็ตีกี่ได้เด้อ
ห้าต่อเก้าครับ ชิโร่ได้เสิร์ฟครับเอาโยงมาครับก็เปิดหัวลากเองครับ เอาครับมอง <laughs>
<laughs> มีแต่จะมีแต่ช่วยช่วยสถานที่
เก้าต่อห้าครับ
คนนะ
เหลือมาเปิดไหลเข้ามาครับ มองดีครับ
แต่เราก็ใจหน่อย ใช่เราไปเราไปไหนมาไหนเราชอบว่าเราเรา เรามีอะไรเราก็ซื้ออะไรมีเราเราไม่ได้ว่าเรามาน้องน้องค้าขายใช่ไหมเออ ไม่ใช่คนที่จะหนีนะเราพวกเรา เราเราก็ไม่ใช่คน
ห้าต่อเก้าครับ
เราคนไม่
ชิโร่ได้เสิร์ฟครับ
เราไม่ใช่คนที่หนีแต่เรามี
เอาผู้กองไหลเข้าไปครับ
เราจะถูกหวยเหรอ อาทิตย์ก่อนผมถูกหวย
เอายังทันครับเหลือเฟือครับ เอาชิโร่แก้ไขมาครับไม่มีคนรับครับลูกนี้ครับโอ้ครับ เอาครับขยับมาเป็นหกต่อเก้านะครับ เหลือเฟือและชิโร่ครับ
สามคนสามคนสามคนเนี่ย
หกต่อเก้าครับ ชิโร่เสิร์ฟมาครับผู้กองเปิดเข่าลากเข้าไปครับทันไหมครับยังทันครับเอาเหลือเฟือเกี่ยว ยกเข้ามา มองนี้ครับชิโร่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจตะกร้อสู้จริงไลฟ์มากทาง YouTube ด้วยนะครับผม ถ้าชอบดูตะกร้อนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เราไลฟ์สดให้ดูเกือบทุกวันนะครับเพจนี้ครับ สวัสดีครับพี่ฤทธิ์ครับผม เจ็ดต่อเก้าครับ เอาครับยังอยู่ไม่อยู่ครับ ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊ก ตุ๊ก ขยับมาเป็นแปดต่อเก้านะครับโอ้โหครับมาสี่แต้มรวดนะครับเหลือเฟือและชิโร่ครับ
ผมฮักกับหัวเสียไอ้เสียหัว
เอาครับชมเกมกันต่อครับ แปดต่อเก้าครับ ชิโร่เสิร์ฟมาครับ กองได้เองครับ เอาครับเหลือเกี่ยว เอาเอกแหวกแหวกข้ามมาก่อนครับ กองลากเข้าไปใหม่ครับ อะไรครับเอาครับซ้ายไม่อยู่ครับชิโร่ครับ
โอ้ยมันต่อย ที่เราบ้าน
สกอร์เบียดกันอยู่ในที่เก้าต่อแปดนะครับ
ซีเรียสครับบางวันแม่
ผู้กองได้เสิร์ฟครับเก้าต่อแปดครับ เอาครับชิโร่เปิดเหลือเฟือไหลเข้ามาสวยครับ เอาโยกหลังมาดีครับชิโร่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นว่า เดี๋ยวเป็นว่าจะอยู่ออกว่าขานี่มันออกได้ละ บางคนเจ้าอ่ะ
แปดต่อเก้าครับชิโร่เสิร์ฟป๋าโรจน์เปิด กองลาก มองที่เกียว ไหลเข้ามาใหม่ครับ อามองดีครับชิโร่ครับตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โหครับต้นเกมครับ ตามอยู่สามต่อเก้านะครับตีเสมอได้สำเร็จนะครับเหลือเฟือและชิโร่ครับ โอ้โหครับตาก้อครับ ลูกกลมๆสิบสองลูกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหครับได้ตีเสมอได้สำเร็จนะครับ ตามอยู่สามต่อเก้านะครับตีเสมอได้ครับชิโร่และเหลือเฟือครับ เก้าต่อเก้าครับ ชิโร่เสิร์ฟมาครับป๋าโรจน์เปิดหัว กองไหลเข้าไป เอาครับชิโร่เกี่ยวไม่อยู่ครับนี้ครับ
ส่งเขาเขานี่เสียเสียอย่างเดียวเข้าใจปะ
เก้าต่อเก้าครับผู้กองได้เสิร์ฟครับ เอาเหลือเฟือเปิด เอาครับมองดีครับเอายังอยู่ครับผู้กองทันนะครับเอาล้นครับโอ้โหแปรล้นมาไม่ได้นะครับเหลือเฟือครับแลกข้ามนะครับ สกอร์ขึ้นนำเป็นสิบต่อเก้านะครับผู้กองและป๋าโรจน์นะครับ สิบต่อเก้าครับผู้กองได้เสิร์ฟครับ เจะเปิดยกเข้ามา ครับป๋าโรจน์เปิดครับไม่ออกครับตรงนี้ครับ สกอร์ที่เก้าต่อสิบนะครับชิโร่และเหลือเฟือตามอยู่หนึ่งแต้มนะครับ เก้าต่อสิบครับ เอาเสือบอครับชิโร่ครับ สิบต่อเก้าครับผู้กองได้เสิร์ฟครับ เอาเหลือเฟือไหลเข้ามาได้ครับชิโร่มองติด ยกเข้าไป มองครับชิโร่เปิดหัวไม่อยู่ครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับผู้กองและป๋าโรจน์ครับ เอาครับ match point ของผู้กองครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับเตะกันที่สิบสองแต้มนะครับ เอาชิโร่ไม่เปิดครับเหลือเปิดไหลเข้ามา โอ้โหติดเอาเอาครับแย่งกันยกครับยังอยู่ครับ โอ้โหครับแย่งกันยกครับ ยังเอาไปได้ครับผู้กองครับ เป็นว่าผู้กอง และป๋าโรจน์เอาชนะไปได้นะครับ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดคู่ต่อไปให้ดูต่อเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะกร้อสู้จริงร้ายมากด้วยนะครับผม เดี๋ยวไลฟ์สด คู่ต่อไปนะครับกล้องเน็ตไอดอลนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู
เขาสั่งกันเรา
พี่เสียบ้านวันนี้ไม่ได้เข้าสนามสรรพวุฒินะครับผม เมื่อคืนชนะครับ บวกเยอะนะครับพี่เสือแว่นนะครับสงสัยพาลูกน้องฉลองอยู่ครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูเป็นคู่ๆไปนะครับผม กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูต่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูใหม่ครับ เป็นคู่ๆไปนะครับผม